ยอห์นบทที่ 4 เมื่อพระเยซูทรงทราบว่าพวกฟาริสีได้ยินข่าวว่าอาจารย์เยซูมีสาวกและให้บัพติศมามากกว่ายอห์น ความจริงพระเยซูไม่ได้ทรงให้บัพติศมาเองแต่สาวกของพระองค์เป็นผู้ให้พระองค์จึงเสด็จออกจากแคว้นยูเดียกลับไปที่แคว้นกาลิลีอีก พระองค์จำเป็นต้องเสด็จผ่านแคว้นซามาเรีย จึงเสด็จผ่านเมืองหนึ่งชื่อซิคาในแคว้นซามาเรียซึ่งอยู่ใกล้ที่ดินที่ยาโคบให้กับโยเซฟบุตรของตน บ่อน้ำของยาโคบก็อยู่ที่นั่น พระเยซูทรงเดินทางมาเหน็ดเหนื่อย จึงประทับลงที่ข้างบ่อนั้นเวลานั้นประมาณเที่ยง มีหญิงชาวซามาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำ พระเยซูตรัสกับนางว่า
ขอน้ำให้เราดื่มบ้าง
ขณะนั้นสาวกของพระองค์เข้าไปซื้ออาหารในเมือง หญิงชาวซามาเรียทูลพระองค์ว่า
ทำไมท่านซึ่งเป็นคนยิว จึงมาขอน้ำดื่มจากดิฉัน ซึ่งเป็นหญิงชาวสมาเรีย
เพราะพวกยิวไม่คบหาพวกซามาเรียเลย พระเยซูตรัสตอบนางว่า
ถ้าเธอรู้จักของที่พระเจ้าประทาน และรู้จักผู้ที่พูดกับเธอว่า ขอน้ำให้เราดื่มบ้าง ก็คงจะขอจากท่านผู้นั้น และผู้นั้นก็คงจะให้น้ำดำรงชีวิตแก่เธอ
นางทูลพระองค์ว่า
ท่านเจ้าคะ ท่านไม่มีถังตัก และบ่อนี้ก็ลึก ท่านจะเอาน้ำดำรงชีวิตนั้นมาจากไหน ท่านใหญ่กว่ายาโคบ บรรพบุรุษของเราผู้ให้บ่อน้ำนี้แก่เราหรือ ยาโคบเองก็ดื่มจากบ่อนี้ รวมทั้งบุตรทั้งหลาย และสัตว์เลี้ยงของท่านด้วย
พระเยซูตรัสตอบว่า
ทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก แต่คนที่ดื่มน้ำที่เราจะให้กับเขานั้นจะไม่มีวันกระหายอีกเลย น้ำที่เราจะให้เขานั้นจะกลายเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพลุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์
นางทูลพระองค์ว่า
ท่านเจ้าคะ ขอน้ำนั้นให้ดิฉันเถิด เพื่อดิฉันจะได้ไม่กระหายอีก และจะได้ไม่ต้องมาตักที่นี่
พระเยซูตรัสกับนางว่า
ไปเรียกสามีของเธอมาที่นี่
นางทูลพระองค์ว่า
ดิฉันไม่มีสามีค่ะ
พระเยซูตรัสกับนางว่า
เธอพูดถูกที่ว่าไม่มีสามี เพราะเธอมีสามีถึง5 คนแล้ว และคนที่มีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่สามีของเธอ เรื่องนี้เธอพูดจริง
นางทูลพระองค์ว่า
ท่านเจ้าคะ ดิฉันเห็นจริงๆแล้วว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะบรรพบุรุษของเรานมัสการที่ภูเขานี้ แต่พวกท่านบอกว่าสถานที่นมัสการนั้นต้องอยู่ที่เยรูซาเล็ม
พระเยซูตรัสกับนางว่า
หญิงเอ๋ยเชื่อเราเถิด คงมีสักวันหนึ่งที่พวกเธอจะไม่ได้นมัสการพระบิดาทั้งที่ภูเขานี้หรือที่เยรูซาเล็ม สิ่งที่พวกเธอนมัสการนั้นเธอไม่รู้จัก สิ่งที่พวกเรานมัสการนั้นพวกเรารู้จัก เพราะความรอดมาจากพวกยิว แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริง จะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์ พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ และคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
นางทูลพระองค์ว่า
ดิฉันทราบว่าพระเมสสิยาที่เรียกว่าพระคริสต์จะเสด็จมา เมื่อพระองค์เสด็จมา พระองค์จะทรงชี้แจงทุกสิ่งแก่เรา
พระเยซูตรัสกับนางว่า
เราผู้ที่พูดกับเธอเป็นผู้นั้น
เมื่อพวกสาวกของพระองค์กลับมา พวกเขาก็ประหลาดใจที่พระองค์ทรงสนทนากับผู้หญิง แต่ไม่มีใครถามว่า พระองค์ทรงต้องการอะไร หรือทำไมพระองค์ถึงสนทนากับนาง ส่วนหญิงคนนั้นก็ทิ้งหม้อน้ำไว้ และเข้าไปในเมืองบอกพวกชาวบ้านว่า
มานี่ มาดูท่านผู้หนึ่งที่เล่าถึงสิ่งสารพัดที่ฉันเคยทำ ท่านผู้นี้จะเป็นพระคริสต์ได้ไหม
คนทั้งหลายจึงพากันออกจากเมืองไปหาพระองค์ ในระหว่างนั้นพวกสาวกทูลเชิญพระองค์ว่า
พระอาจารย์เชิญรับประทานเถิด
แต่พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า
เรามีอาหารรับประทานที่พวกท่านไม่รู้
พวกสาวกจึงถามกันว่า
มีใครเอาอาหารมาให้พระองค์แล้วหรือ
พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า
อาหารของเราคือการทำตามพระประสงค์ของผู้ที่ทรงใช้เรามา และทำให้งานของพระองค์สำเร็จ พวกท่านบอกว่าอีก4 เดือนจะถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้วไม่ใช่หรือ ส่วนเราบอกพวกท่านว่า เงยหน้าขึ้นดูนาเถิด ทุ่งนาเหลืองอร่ามและถึงเวลาเกี่ยวแล้ว คนเกี่ยวกำลังได้รับค่าจ้างและกำลังรวบรวมพืชผลไว้สำหรับชีวิตนิรันดร์เพื่อทั้งคนหว่านและคนเกี่ยวจะได้ชื่นชมยินดีด้วยกัน คำที่เขาพูดกันก็เป็นความจริงในเรื่องนี้ คือ คนหนึ่งหว่านและอีกคนหนึ่งเกี่ยว เราใช้พวกท่านไปเกี่ยวสิ่งที่ท่านไม่ได้ตรากตรำแต่คนอื่นตรากตรำและพวกท่านเข้าร่วมในการตรากตรำของเขา
ชาวสมาเรียจำนวนมากที่มาจากเมืองนั้นก็วางใจในพระองค์ เพราะคำพยานของหญิงคนนั้นที่ว่าท่านเล่าถึงสิ่งสารพัดที่ฉันเคยทำ ดังนั้นเมื่อชาวสมาเรียมาถึง พวกเขาก็ทูลเชิญพระองค์ให้ประทับกับเขา และพระองค์ก็ประทับอยู่ที่นั่น2 วัน และจำนวนคนที่วางใจในพระองค์ก็เพิ่มขึ้น เพราะพระดำรัสของพระองค์ พวกเขาพูดกับหญิงคนนั้นว่า
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่เราเชื่อนั้นไม่ใช่เพราะคำพูดของเจ้า แต่เพราะเราได้ยินเอง และเรารู้ว่าท่านผู้นี้เป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอดที่แท้จริง
เมื่อผ่านไป2 วัน พระเยซูก็เสด็จออกจากที่นั่นไปที่แคว้นกาลิลี พระองค์ทรงเป็นพยานว่าผู้เผยพระวจนะจะไม่ได้รับเกียรติในบ้านเกิดของตน ดังนั้นเมื่อพระองค์เสด็จไปถึงแคว้นกาลิลี ชาวกาลิลีก็ต้อนรับพระองค์ เพราะพวกเขาเห็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำในเทศกาลที่กรุงเยรูซาเล็ม เพราะพวกเขาก็ไปในเทศกาลนั้นด้วย ดังนั้นพระองค์จึงเสด็จไปที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลีอีก ซึ่งเป็นที่ที่พระองค์ทรงทำให้น้ำกลายเป็นเหล้าองุ่น และที่เมืองคาเปอร์นาอุมมีข้าราชการคนหนึ่งที่มีบุตรป่วยหนัก เมื่อท่านทราบว่าพระเยซูเสด็จออกจากแคว้นยูเดียไปแคว้นกาลิลีแล้ว ท่านจึงไปอ้อนวอนพระองค์ขอให้เสด็จไปรักษาบุตรของตน เพราะว่าเขาใกล้จะตายแล้ว พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า
ถ้าพวกท่านไม่เห็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์ท่านก็ไม่เชื่อ
ข้าราชการคนนั้นทูลพระองค์ว่า
องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอเสด็จไปก่อนที่ลูกน้อยของข้าพเจ้าจะตาย
พระเยซูตรัสกับเขาว่า
กลับไปเถิดลูกของท่านจะไม่ตาย
ชายคนนั้นเชื่อพระดำรัสที่พระเยซูตรัสกับเขาจึงกลับไป ขณะที่กลับไปนั้น พวกทาสของเขามาพบและเรียนว่า ลูกของท่านหายแล้ว เขาจึงถามถึงเวลาที่บุตรมีอาการดีขึ้นนั้น และพวกทาสก็เรียนว่า
ไข้หายเมื่อวานเนี่ยเวลาบ่ายโมง
บิดาจึงรู้ว่าเป็นเวลาที่พระเยซูตรัสกับตนว่า ลูกของท่านจะไม่ตาย เขาเองก็เชื่อพร้อมทั้งครอบครัวด้วย นี่เป็นหมายสำคัญครั้งที่สองที่พระเยซูทรงทำเมื่อพระองค์เสด็จออกจากแคว้นยูเดียไปแคว้นกาลิลี